อ่านี่เป็นวิธีการทำประตูไม้ไผ่เนาะประตูไม้ไผ่นี้ส่วนมากเราจะเราจะไม่ใช้บานพับนะมันจะใช้เป็นพวกสลักใช้เดือยใช้อะไรเอานะครับผม อ่านะอันนี้เราก็ตกแต่งมีไส้โครงอย่างเงี้ย อ่าหลักๆแล้วก็จะใส่ประตูมันจะเป็นเดือยอย่างเงี้ยครับผมเนี่ย เนี่ยมันมันมันจะจะใช้เดือยยึด จะใช้เดือยล็อกล็อกไว้กับพื้นนะครับผม อ่าเดือยล็อกกับพื้นสองอันจะไม่จะเรามันจะไม่ใช้ จะไม่ได้ใช้บานพับนะครับ อ่าล็อกข้างบนอย่างเงี้ยครับผม ล็อกล็อกกับไม้ไม้ไผ่นี่แหละครับเป็นทำเป็นเดือยสลักเข้าไปเนาะ แล้วก็ใช้ปิดปิดเปิดจะจะเรามันจะไม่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 ได้ใช้บานพับอะไรเลย พี่พี่คนไหนช่างคนไหนที่ว่าจะนำไปใช้อย่างเงี้ย ก็ลองเอาไปนะลองเอาไปปรับปรุงใช้ดูนะครับผมกับวิธีการทำประตูประตูในบ้านไม้ไผ่อย่างเงี้ยครับผม